นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ ขอนำเสนอ 3 Mindset เพื่อความมั่งคั่ง 3 Mindset นี้นะคะ เป็นแนวคิดที่ต้องปรับเพื่อสร้างความมั่งคั่ง ของ Mindset ที่ถูกต้องเพื่อนำไปสู่การวางแผนการเงินที่แข็งแกร่งในอนาคต การสร้างความมั่งคั่งนี้ นอกจากต้องรู้จักประหยัดอดออมแล้ว ยังจำเป็นต้องรู้จักเลือกหนทางที่ช่วยให้เกิดความมั่งคั่งในระยะยาวอย่างยั่งยืนอีกด้วย หนึ่งในวิธีที่ช่วยสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนได้ก็คือ เรื่องของ mindset หรือกระบวนการคิดที่ทำให้เกิดการวางแผนทางการเงินที่แข็งแกร่งในอนาคตได้ การเปลี่ยนวิธีคิดหรือมุมมองของตนเองที่มีเกี่ยวกับคนและวิธีการใช้จ่ายหรือการอดออมนี้มีความสำคัญมากเทียบเท่ากับการตัดสินใจเกี่ยวกับปริมาณหรือจำนวนเงินที่ต้องการเก็บรักษาสำรองไว้ 3 วิธีคิดที่สามารถนำมาปรับใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่งประกอบด้วย 1. การมีจิตใจสำนึกรู้คุณ มองโลกในแง่บวก ท่ามกลางปัจจัยเงื่อนไขทางสังคมในปัจจุบันนี้ นอกเหนือจากในเรื่องของโรคระบาดโควิด เศรษฐกิจ และเรื่องสงคราม และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย อาจเป็นเรื่องยากที่จะหาเรื่องดีๆ ให้ใครหลายคนรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งกับแง่มุมที่งดงามของชีวิต แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่ลองคิดหาข้อดีๆ หรือมุมมองทางด้านบวก บางครั้งเราก็ต้องต่อสู้เพื่อมองเห็นสิ่งที่ดีก่อน มันเป็นทัศนคติที่เราต่างต้องมี ไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตาม การมองโลกในแง่ดีและเห็นความโชคดีของตนเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะใหญ่หรือเล็กมากแค่ไหน ล้วนมีส่วนช่วยสนับสนุนให้การวางแผนทางด้านการเงินเพื่ออนาคตของตน เข้าสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ การมองหาเรื่องดีๆ หรือคิดเรื่องดีๆในแต่ละวัน คือพลังงานทางบวกที่ช่วยให้อารมณ์แจ่มใส ส่งผลให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือแนวคิดดีๆ ที่ทำให้มองเห็นหนทาง ที่ต้องจัดการเรื่องการเงินของตนเองให้ดียิ่งขึ้น 2. คิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จับจ่ายหาซื้อสินค้าใดๆ โดยสิ่งที่ต้องท่องจำให้ขึ้นใจก็คือ อย่าซื้อเพราะสินค้าราคาถูก และอย่าซื้อเพราะอารมณ์เสียหรือรู้สึกย่ำแย่ แต่ขอให้ซื้อสินค้า เพราะสินค้าหรือบริการเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องมีต้องใช้ หรือสามารถนำมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้จริง ของราคาถูกจ่ายไปหลายครั้ง พอรวมๆกันแล้วย่อมมีราคาแพงขึ้นได้เหมือนกัน เงินทุกบาททุกสตางค์มีความสำคัญจริงๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเผชิญข้อติดขัดทางการเงิน หรือมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น คนส่วนใหญ่มักทิ้งเหตุผลไปเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการที่ทำให้รู้สึกดี และมักเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องเสียเงินทั้งนั้น 3. การดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง การมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ยกระดับคุณภาพชีวิตที่สำคัญที่สุดด้านหนึ่ง ซึ่งรวมถึงสถานะทางด้านการเงิน กระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องไปสมัครเข้ายิมออกกำลังกาย เพราะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเดินทางไปยิมได้อย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ต้องการสื่อก็คือ การรู้จักเอาใจใส่กับสิ่งที่เราหามาปรนเปรอร่างกายของเราเอง การดูแลเรื่องอาหาร การรับประทานอาหารให้ครบหมวดหมู่ ให้ได้รับสารอาหารที่ครบ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ให้ร่างกายมีความเคลื่อนไหว ดื่มน้ำเป็นประจำให้พอเพียง อย่างน้อยวันละ2 ลิตร ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส มีสุขภาพจิตที่ดี การดูแลตนเองอย่างดี และหาทางให้ร่างกายตนเองกระปรี้กระเปร่า แข็งแรงอยู่เสมอเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง และต้องไม่ลืมหาเวลาให้ร่างกายได้พักผ่อนตามความเหมาะสม นอนหลับให้พอเพียง อย่างน้อยวันละ 6-8 ชั่วโมง หากไม่มีสุขภาพดี ก็ย่อมปราศจากความมั่งคั่งทางการเงิน ดังนั้น การดูแลตนเองให้ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สรุป 3 แนวคิดที่นำมาปรับใช้เพื่อสร้างความมั่งคั่ง 1. มองโลกในแง่บวก หรือมีจิตใจที่สำนึกรู้คุณ บางครั้งเราก็ต้องต่อสู้เพื่อให้เจอสิ่งที่ดีก่อน ซึ่งเป็นทัศนคติที่เราต่างต้องมี ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม 2. คิดให้รอบคอบก่อนซื้อสินค้า อย่าซื้อเพราะราคาถูก อย่าซื้อเพราะอารมณ์เสียหรือย่ำแย่ แต่ซื้อเพราะจำเป็นและเกิดประโยชน์จริงๆ 3. การดูแลสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรง หากไม่มีสุขภาพที่ดี ก็ย่อมปราศจากความมั่งคั่งทางการเงิน ดังนั้นดูแลตนเองให้ดีเสมอ ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะคะ ไม่มีความมั่งคั่ง หรือความสำเร็จใดๆ ชดเชยความล้มเหลวทางด้านสุขภาพของท่านได้ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ